สวัสดีค่ะพ้อกับเซลจอยคนเก่าคนเดิมนะคะ เซลจอยจะมาแจ้งโปร 5050D นะคะ 50 แรงม้าเทอร์โบนะคะ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นแถม3นะคะ แถมใบมีด แถมผาน แถมโรตารี่ตีดินนะคะ แถม 3 ชิ้นนะคะ ของรุ่น 50 แรงม้านะคะ แถม 3 ชิ้นนะคะ ราคาตัวรถเปล่านะคะ 815,000 บาทนะคะ 815,000 บาท จัดโปรนะคะ แถมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ใบมีดนาซาแถมผานพ่วน ซิมที่ 6 จานใบ24 นิ้วนะคะ แถมโรตารี่กินซิสเต็มนะคะ เมตร90นะคะ แถม3นะคะ จะมี 2 ไฟแนนซ์นะคะ ดาวน์เริ่มต้น 20%รายเดือนนะคะ ไฟแนนซ์ทิสโก้นะคะ รายเดือนนะคะ ดาวน์แต่ตัวรถเปล่าอย่างเดียวนะคะ ดาวน์ 20% 163,000 บาทนะคะ รายเดือนทิสโก้นะคะ 163,000 นะคะ ดาวน์ 20%นะคะ จะตกเดือนละ 13,911 บาทนะคะ 13,911 บาท ถ้าเป็นรายปีนะคะ รายปีน่ะเขาจะให้ดาวน์อยู่ 25%นะคะ รายปีดาวน์ 25%ดาวน์อยู่ 205,000 นะคะ จะตกปีละ 157,740 นะคะ 6 ปีบ่มีงวดย่อยนะคะ จะเป็นปีอย่างเดียวนะคะ มีอยู่2ไฟแนนซ์นะคะ รายเดือนเขาจะให้ดาวน์ 20 นะคะ รายปีจะให้ดาวน์อยู่ 25%นะคะ ของรถไถจอห์นเดียร์นะคะ มีอยู่ 2 แบบนะคะ ไฟแนนซ์มีรายเดือนรายปีนะคะ อันนี้คือโปรโมชั่นแถม 3 นะคะ แถม 3 แต่เซลจอยก็จะมีฟรีดาวน์นะคะ แต่มันจะเป็นเฉพาะหัวรายเดือนนะคะ เพราะว่ารายเดือนนะฟรีดาวน์เขาให้ดาวน์รายเดือนดาวน์เริ่มต้น 20%ก็เลยฟรีดาวน์ได้นะคะฟรีดาวน์ได้50แรงฟรีดาวน์จะใส่เงิน 17,917 นะคะ จ่ายพรบทะเบียน 10,000 จ่ายค่าประกันภัย 7,917 บาท มือรับรถจ่ายอยู่ 17,917 บาท ก็คือเขาไฟแนนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ เขาไฟแนนซ์โตรถใบมีดผานโรตารี่นะคะ 17,917 บาทงวดรายเดือนมือรับรถจ่าย 17,917 บาท หัวรายเดือนจะตกเดือนละ 16,834 นะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นฟรีดาวน์แต่ฟรีดาวน์น่ะจะเป็นงวดรายเดือนอย่างเดียวนะคะฟรีดาวน์งวดรายเดือนอย่างเดียว แต่ว่ารายปีเนี่ยเขาจะให้ดาวน์ 25%นะคะ รายปีก็จะเป็นโปรซอยดาวน์อีกนะคะรายปีคือเขาไฟแนนซ์เบิดเลย แต่ว่ามือรับรถจ่ายอยู่ประมาณ120,000นะคะ120,000โปรช่วยดาวน์นะคะ ของรุ่น50แรงนะคะ มีอยู่ 3 แบบนะคะ โปรซอยดาว โปรซอยดาว โปรฟรีดาวน์ โปรแถม3นะคะของรุ่น50แรงลูกค้าอยากได้แบบใดสอบถามได้นะคะหรือว่าเป็นเงินสดก็ได้คือกันนะคะ เงินสดก็จะมี ก็คือลูกค้าซื้อแต่ตัวรถเปล่าอย่างเดียวคือกันนะคะก็แถมใบมีดแถมผานแถมโรตารี่นะคะ ของรุ่น50แรงม้านะคะ สนใจโปรกับเซลจอยโทรมาสอบถามได้นะคะเซลจอยมีอยู่3ช่องทางนะคะ มี เพจนะคะจอห์นเดียร์บนเซลจอยนะคะ YouTube จะเป็นจอยลี่จอห์นเดียนะคะ TikTok ก็จะเป็นจอยลี่จอห์นเดียนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเซลจอยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ